สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่บ่าวเมืองใต้พารวยนะครับผม พี่บ่าวก็จะกลับมาทำคลิปให้ FC เหมือนเดิมนะครับผมหลังจากที่หยุดไปนานนะครับ เพราะยุ่งๆหลายเรื่องนะครับ ช่วงนี้ก็มีเวลาแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะทำคลิปให้ FC เหมือนเดิมนะครับ ต้องขอโทษขออภัย FC ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวพี่บ่าวก็จะทำคลิปให้ FC เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะตามหาให้นะครับผมเลขเอาแต่ที่แม่นๆเลยนะครับผมที่แหล่งของพี่บ่าวนะครับผม พี่บ่าวก็จะทำให้ FC เหมือนเดิมนะครับงวดต่อไปนะครับผมงวดนี้ก็ให้ FC ไปก่อนนะครับผมของปู่วัดสายป่านะครับผมประจำงวดวันที่1พฤศจิกายน 2566 นะครับปู่วัดสายป่าก็เคยเข้ามานะครับผมพี่บ่าวก็ได้มานะครับไม่ได้ทำคลิปให้ FC นะครับ เลขของปู่วัดสายป่าพี่บ่าวก็ได้มาตลอดนะครับมีแต่ FC นะครับผมที่อยู่กรุงเทพนะครับเขา add ไลน์พี่บ่าวมาเขาก็ขอนะครับถูกเกือบถูกอยู่ทุกงวดนะครับผม FC คนนี้นะครับ2ตัวมั่ง3ตัวมั่งนะครับผมวันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับเลขของปู่วัดสายป่าต้องพี่บ่าวก็ต้องขอโทษขออภัย FC ด้วยนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปให้ FC ไปนานนะครับผมนี่จะกลับมาทำคลิปให้ FC เหมือนเดิมแล้วนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามให้พี่บ่าวด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาชมกันเหมือนเดิมนะครับผมเลขจากสำนักต่างๆนะครับของพี่บ่าวที่เคยไปทำมานะครับผมจากที่ FC บ่นหานะครับเดี๋ยวก็จะทำให้เหมือนเดิมมีเลขนะครับอันนี้ก็เลขของปู่วัดสายป่ามานะครับของปู่นี่ก็ห้องน้ำปู่ก็สร้างเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ปู่ก็บูรณะกุฏนะครับแล้วก็สร้างศาลนะครับผมบูรณะศาลนะครับปู่ห้องน้ำของปู่เปิดใช้ได้แล้วเสร็จแล้วนะครับ FC ร่วมทำบุญมาหลายหมื่นอยู่นะครับผมที่รวมๆแล้วนะครับผมจนห้องน้ำปู่ก็เสร็จไปแล้วนะครับผมหลังจากที่ FC ถูกเลขกับปู่นะครับงวดนี้ก็ปู่ให้มาแล้วนะครับปู่เพิ่งให้มาเมื่อวานนะครับพี่บ่าวก็เลยว่าเอาลงช่องให้ FC ได้ดูได้ชมกันนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับนี่เป็นตัวเลขของปู่วัดสายป่านะครับผมเดี๋ยวพี่บ่าวก็จะไปตามให้นะครับผมเลขก็ FC โทรมาบอกแล้วนะครับมีเลขเข้าเลขลับวงในของเจ๊ดำนะครับเพื่อนพี่บ่าวนี่ก็เข้านะครับเข้าวดเว้นวดบางทีก็เข้า2งวดติดๆนะครับเจ๊ดำได้อยู่นะครับงวดนั้นเลขลับเจ๊ดำนี่ก็ยังแม่นเหมือนเดิมนะครับงวดนั้นเจ๊ดำได้3ตัวตรงนะครับผม812นะครับ พี่บ่าวก็ไปหยิบลอตเตอรี่มา ใบหนึ่ง เกือบไปนะครับ FC เกือบรางวัลที่1ไปนะครับผม มันสลับ ข้างหน้าแค่2ตัวเลขนะครับผมเสียดายเลยพี่บ่าวก็ยังเสียดายนะครับผม นั่นเลขลับวงในเจ๊ดำนะครับผม เดี๋ยวพี่บ่าวก็จะเอา ลงช่องให้ หลังจากงวดนี้ไปแล้วนะครับงวดวันที่16พฤศจิกายนนะครับเดี๋ยวจะตามหาตัวเลขมาฝาก FC เหมือนเดิมนะครับผมเลขจากสำนักที่แม่นๆนะครับ ตอนนี้ช่องของพี่บ่าวก็จะกลับมาทำให้ FC ได้ติดตามเหมือนเดิมนะครับผมแล้ว งวดวันที่16ก็ช่องเจ๊ดำด้วยนะครับผมแต่นี้พี่บ่าวลง เกินใน FC ก่อนนะครับให้ FC ชมงวดนี้ไปก่อนนะครับของปู่วัดสายป่านะครับผม พี่บ่าวก็ต้องขอโทษขออภัย FC ด้วยนะครับที่หยุดไม่ได้ ทำคลิปไม่ได้หาตัวเลขให้ FC นะครับเพราะว่ายุ่งๆอยู่นะครับผม ช่วงนี้ก็ขายของด้วยนะครับผมขายหมูปิ้งนะครับหมูปิ้งสูตรโบราณนะครับใครผ่านไปผ่านมาหนองหานก็แวะได้นะครับผม ข้างโรงพยาบาลหนองหานเก่านะครับผมขาย ทุกวันนะครับหยุดวันขายตั้งแต่วัน จันทร์ถึงวันเสาร์นะครับหยุดเฉพาะวันอาทิตย์นะครับไม้ละ10 บาทนะครับหมูปิ้งใครผ่านไปผ่านมาก็แวะ ทานได้นะครับมาถามเลขพี่บ่าวได้นะครับผมพี่บ่าวก็ มีเลขให้เหมือนเดิมนะครับผม นี่เอาของปู่วัดสายป่านะครับผม เดี๋ยวพี่บ่าวก็จะเอาเลขของพี่บ่าวให้นะครับงวดนี้พี่บ่าวมั่นใจนะครับผมแต่นี่เอาของปู่วัดสายป่าก่อนนะครับพี่บ่าวจะ ปู่วัดสายป่าก็ปู่ให้มาแล้วนะครับนี่เป็นเลขของปู่วัดสายป่านะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วนี่ครับผม งวดนี้ของปู่นะครับ นี่นะครับปู่วัดสายป่า ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผมเนี่ย แคปหน้าจอไว้นะครับใครชอบก็ผ่านใครชอบก็ตามนะผมใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับนี่เป็นเลขนะครับ304 804 30 80 04นะครับนี่บนนะครับล่างปู่ให้35กับ37นะครับผม กลับเอาด้วยนะครับ FC นี่ของเป็นของปู่วัดสายป่านะครับผม พี่บ่าวถือว่าของปู่นี่แม่นอยู่นะครับผมเพราะพี่บ่าวก็ได้กับปู่มาหลายงวดอยู่นะครับผม นี่ก็ พี่บ่าวก็กลับมาทำหาตัวเลขให้ FC เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยว FC ก็ รอชมได้เลยนะครับผม งวดหน้านะครับงวดวันที่16พฤศจิกายนนะครับผมก็จะหาลงให้ FC เหมือนเดิมนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม พี่บ่าวจะได้หาเลขมาให้ FC เหมือนเดิมนะครับผมหลังจากที่หยุด ทำคลิปไปสักพักใหญ่นะครับผมเดี๋ยว งวดวันที่ 16 นะครับ เดี๋ยวเจ๊ดำมาทำด้วย เดี๋ยวเจ๊ดำจะบอกให้นะครับ เหตุผลว่าทำไมถึงหยุดทำคลิปไปพักหนึ่งนะครับผม งวดนี้ก็ลงให้ FC ดูก่อนนะครับผมว่ากลับมาแล้วนะครับผมพี่บ่าวกลับมาแล้ว เจ๊ดำกลับมาแล้วนะครับ กลับมาทำคลิปให้ FC เหมือนเดิมนะครับผมหาเลขให้ FC เหมือนเดิมนะครับผม ใครที่ กดรอไว้ติดตามพี่บ่าวอยู่ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาดูเข้ามากดติดตามกดไลค์ให้พี่บ่าวด้วยนะครับ หลังจากที่หยุดทำไปสักพักหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวมาชมเลขของปู่กันนะครับ นี่ครับปู่เลขของปู่วัดสายป่านะครับผม งวดนี้นะครับผม ปู่วัดสายป่านะครับผมงวดวันที่1 พฤศจิกา 66นะครับผม ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผมนี่เจอแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะครับผม ปู่ให้มางวดนี้นะครับผมเดี๋ยวงวดหน้าก็จะ ลงตามต่อให้ FC นะครับของพี่บ่าว เข้าก็คือเข้านะครับผมไม่เข้าก็ไม่เข้านะครับพี่บ่าวไม่มีเข้าหลังไมค์นะครับผมของพี่บ่าวตามนี้เลยนะครับผมนี่คือเลขของปู่วัดสายป่าครับ ครับผม ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝาก กดรอกดติดตามนะครับเดี๋ยวเจ๊ดำพารวยก็จะมาทำต่อให้ FC ด้วยนะครับผมนี่ของพี่บ่าวเมืองใต้พารวยนะครับผมปู่วัดสายป่า เลขของปู่นะครับมาสดๆร้อนๆนะครับผมเอาลงให้ FC เหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องพี่บ่าวเหมือนเดิมนะครับผมพี่บ่าวเมืองใต้พารวยนะครับผม พี่บ่าวก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับกับ ปู่วัดหน้านะครับกับของปู่วัดสายป่าแล้วก็จะตามหามาให้ FC เรื่อยๆนะครับแหล่งที่แม่นๆของพี่บ่าวที่เคยเข้าอยู่ตลอดนะครับผม พี่บ่าวก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผม